จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ มีเกษตรกรผู้ประกอบอาชีพทำสวนปาล์มน้ำมัน จำนวน เก้าพันสามร้อยเจ็ด ครัวเรือน พื้นที่ปลูกประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่นสองร้อยแปดสิบแปด ไร่ พื้นที่เก็บเกี่ยวจำนวน หนึ่งแสนสามหมื่นสองพันหกร้อยห้าสิบหก ไร่ ปริมาณผลผลิตจำนวน สองหมื่นสามพันห้าร้อยสามสิบสี่ ตัน ปัจจุบันราคาน้ำมันปาล์มมีราคาสูง ทำให้บรรดาผู้ค้าประชาชนเดือดร้อนเป็นอย่างมาก แต่ขณะเดียวกันเกษตรกรผู้ปลูกปาล์มก็เดือดร้อน ราคาปาล์มที่รับซื้อมีแนวโน้มร่วงลง รวมทั้งการค้าปลีกค้าส่ง ปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้น สภาเกษตรกรจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ได้เห็นความสำคัญในการที่จะแก้ปัญหาส่งเสริมการรวมกลุ่มเกษตรกรผู้ปลูกปาล์มน้ำมันในจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เพื่อเกิดผลและผลักดันให้มีการจัดตั้งสมาพันธ์ชาวสวนปาล์มน้ำมันจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีการดำเนินการดังนี้ วันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้มีการประชุมสภาเกษตรกรจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ประจำปีงบประมาณ พอศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครั้งที่หนึ่ง ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญในการช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกปาล์มน้ำมัน ว่าควรจะมีการรวมกลุ่มของเกษตรกร จึงได้มีมติที่ประชุมให้มีการจัดตั้งสมาพันธ์ชาวสวนปาล์มน้ำมันจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ขึ้น วันที่ ยี่สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สภาเกษตรกรจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ได้จัดประชุมจัดตั้งการหารือการจัดตั้งสมาพันธ์ชาวสวนปาล์มน้ำมันจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ตามมติที่สภา และได้เชิญหน่วยงานราชการเกษตรจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ กลุ่มแปลงใหญ่ปาล์มน้ำมันแต่ละอำเภอ เกษตรกรผู้ปลูกปาล์มน้ำมัน ร่วมประชุมให้ข้อเสนอแนะ พิจารณา โดยร่างข้อบังคับสมาพันธ์ชาวสวนปาล์มน้ำมันจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ขึ้น และมีการคัดเลือกคณะกรรมการชาวสวนปาล์มน้ำมันจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เป็นชุดก่อตั้งขึ้นมา โดยคณะกรรมการสมาพันธ์ชาวสวนปาล์มน้ำมันจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ที่คัดเลือกเป็นชุดก่อตั้งจะร่วมกับสภาเกษตรกรจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ในการผลักดันให้สมาพันธ์ชาวสวนปาล์มน้ำมันจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เกิดขึ้น และเดินหน้าสร้างความเข้มแข็งให้กับเกษตรกรผู้ปลูกปาล์มน้ำมัน โดยมีนายประเสริฐจันทร์วิชัยเป็นประธานสมาพันธ์ นายสมศักดิ์ทองถึก เป็นรองประธานสมาพันธ์คนที่หนึ่ง นายชูชีพคงอภิรักษ์ เป็นรองประธานสมาพันธ์คนที่สอง วันที่ เจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยสิบห้า สภาเกษตรกรจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ได้ร่วมกับสมาพันธ์ชาวสวนปาล์มน้ำมันจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ขับเคลื่อนจัดประชุมคณะกรรมการสมาพันธ์ชาวสวนปาล์มน้ำมันจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ครั้งที่หนึ่ง ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบห้า เพื่อรับรองข้อบังคับสมาพันธ์ชาวสวนปาล์มน้ำมันจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ รวมทั้งหลักเกณฑ์และวิธีการสมัครสมาชิกสมาพันธ์ รวมถึงแนวทางในการขับเคลื่อนของสมาพันธ์ชาวสวนปาล์มน้ำมันจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ให้เข้มแข็ง วันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยสิบห้า สภาเกษตรกรจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ และสมาพันธ์ชาวสวนปาล์มน้ำมันจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ร่วมกันจัดอบรมให้ความรู้แก่เกษตรกรผู้ปลูกปาล์มน้ำมันจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ โดยมีนายพันศักดิ์จิตลักษณ์ คณะกรรมการนโยบายปาล์มน้ำมันแห่งชาติ เป็นวิทยากรเรื่องสถานการณ์การผลิตและการตลาดปาล์มน้ำมันของประเทศไทย นายวีระตระกูลรำ บริษัทตรังมาเลเซียอโกรเทค จำกัด เป็นวิทยากรเรื่องการจัดการสวนปาล์มน้ำมันอย่างมืออาชีพ รวมทั้งได้จัดประชุมสมาพันธ์ชาวสวนปาล์มน้ำมันจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครั้งที่สอง ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อหารือในการขับเคลื่อนสมาพันธ์ในเรื่องของการรับสมัครสมาชิกสมาพันธ์ชาวสวนปาล์มน้ำมันจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ นอกจากนี้ในการแก้ปัญหาให้กับเกษตรกรผู้ปลูกปาล์มน้ำมัน สมาพันธ์ชาวสวนปาล์มน้ำมันจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ได้ร่วมกับสภาเกษตรกรจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ทำหนังสือข้อเสนอแนวทางในการแก้ปัญหาการลักขโมยผลปาล์มของเกษตรกรชาวสวนปาล์มน้ำมันในการที่จะเสนอให้กับทางจังหวัด การขับเคลื่อนในการช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกปาล์มน้ำมันจะเดินหน้าต่อไป ทั้งสภาเกษตรกรจังหวัดประจวบคีรีขันธ์และสมาพันธ์ชาวสวนปาล์มน้ำมันจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ร่วมกันผลักดันในการจัดทำยุทธศาสตร์ปาล์มน้ำมันจังหวัด เพื่อให้เกษตรกรไทยยั่งยืนและเข้มแข็งต่อไป